โอ้โหมาเต็มเลยอ่ะมาเต็มเลยโอ้โห อย่าร้องไม่ร้องไม่ร้องดูดิ เอาเทหมดแล้วไม่ได้ให้ ร้องไห้อีกต่างหากเอาหนีออกไปแล้ว
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ ออมเล็ตนะครับพามา เที่ยวงาน มันมีสัตว์เหรออุ้ยมาถึงก็เจออะไรเนี่ย
ตื้อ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 
มาถึงก็เจอแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ เหรอ อันนี้คือตัวอะไรครับผม
อันนี้ คือนกฮูกค่ะ
นกฮูกอะไรเกรสฮอนโอ้โห
ฮูกไม่ พ่อเอ็มไม่ใช่มีแค่นกฮูกนะพ่อเอ็ม
โอ้โห มีอะไรอีกครับ
มีแมลงวันด้วย
อ้าวแมลงวันมันไม่เกี่ยวโอ้โห
ถ้าเป็นนกฮูกของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะเป็นสีขาวแต่นี่นกฮูกของรอน
โอ้ โห โอ้อันนี้ของจริงหรือเปล่าเนี่ยเอาเลยเอามือจับดิ
จริง เฮ้ยไม่เอา
ไอ้ตรงนั้นตัวอะไรล่ะ โอ้โหอันนี้น่ากลัวมากนะครับ อันนี้เป็นงูหลามไพทอนโอ้
งูหลามมีพิษไหม
ตัวยังใหญ่อะงูหลามไม่มีพิษนะครับแต่ว่าเขาชอบรัดแล้วเขาก็จะกินเหยื่อ
มีพิษไหม
เฮ้ยมีนกฮูกตัวเล็กด้วยอะออมเล็ต
นกฮูกตัวเล็กหลับอยู่
โอ้โหตรงนี้เป็นคนป่าออมเล็ตลองยืนเป็นคนป่าสิ โอ้โหโอ้โห <laughs> อันนี้คือนกฮูกตัวอะไรครับ
ไว้
White Face นี่นกฮูกหน้าขาว
น้องหลับพ่อเอ็ม น้องหลับอยู่
หลับจริงหรือเปล่าโอ้ยหลับจริงด้วยอ่ะ โอ้โหแล้วก็มาโซนที่ออมเล็ตรักที่สุดนะครับ โอ้มีน้องหมาน่ารักเยอะมากเลย
นี่
อันนี้ชิวาว่าเหรอ ชิวาว่าหลับ โอ้
มันชอบกัดกันอ่ะ
มีน้องปอมเต็มเลยนะครับโอ้อันนั้นพันธุ์โกลเด้นโกลเด้น
เฮ้ย
โอ้
อันนี้เห็นนี้เหมือนพันธุ์ฮอกดอกเลย
อันนี้เหมือนไส้กรอกเป็นตัวยาวๆไส้กรอก
อันนี้ก็มีคนเลี้ยงแล้วนะที่หมู่บ้านเราอ่ะ
ใช่ใช่ตรงนี้อันนี้เป็นงูเผือกนะครับสีทอง
แล้ว
งูไพทอน
วันนี้ออมเล็ตจะมา
อันนี้เป็นงูคอนงูข้าวโพด
วันนี้ออมเล็ตจะมาตามล่าให้บอก
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยอันนี้ตัวพันธุ์อะไรอ่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็น่ารักนะอันนี้พันธุ์ปักหรือเปล่าใช่ไหม
อ้วนมากอ่ะ
ไอ้หน้าย่นหรือเปล่า
ย่นเลย
ปักนะครับโนดีๆน่ารักเต็มเลยนะครับ นี่ตัวอะไรออมเล็ตอ่านดิสิ
จิ้งหลีน
จิ้งหรีนอะไรอ่านหนังสือก็ไม่โถน
จิ้งแหลน
จิ้งเหลน อันนี้ก็เป็น
อันนี้จิ้งจก
อันนี้คล้ายๆตัวเงินตัวทองบ้านเรานะครับ เฮ้ยออมเล็ตเสียงอะไรร้องดังมากเลยพาไปดูหน่อยได้ไหม
เสียงนก ไปฝั่งนู้นได้ไหม
ไป โอ้โหตรงนี้เป็นน้องกระต่ายนะครับ
เฮ้ยมีแฮมสเตอร์ด้วย
เพื่อนๆ เขามีแฮมสเตอร์ยักษ์ด้วยนะแฮมสเตอร์ยักษ์กับแฮมสเตอร์จิ๋วนะ แล้วก็มีอุปกรณ์เลี้ยงปลาด้วยนะครับที่นี่ โอ้เป็นโหลปลากัดนะครับผมนี่โห
น่ารักอยากได้
น่ารักไปหมดเลยนะออมเล็ตเนี่ย โอ้โหตู้ปลาทรงโค้งครับสวยมากเลย
นี่แม่อูชอบแบบนี้หรือเปล่า
นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้อันนั้นก็
อันนี้ปลาทะเลนะนี่ออมเล็ตเห็นไหม
อุ้ยอันนี้มีแบบ
ปลา อย่าไปจับลูกอย่าไปจับ
ปลาเป็นบล็อกด้วย
อันนี้คือปลานีโม่นั่นเองใช่ไหม
ใช่พ่อเอ็มอันนั้นสวยมากต้นนั้นอ่ะ
โอ้ตัวนี้ก็สวยมากเลยนะครับ 25,000เป็นเฟอร์นิเจอร์เลยนะ แล้วนี่ครับต้นตอที่เสียงดังอุ้ยตรงนี้มีน้องหมาอีกนิดนึง
น้องแมว
น้องหมาหรือน้องแมวอ๋อน้องแมวโอ้โหดูลายดีสวยมากเลยออมเล็ต
นี่คือเสียงที่ดังที่สุดครับ
โอ้นี่น้องแมวนะครับ
โอ้โห
น้องแมวน่ารักเต็มเลย
เงาเงา
โอ้แล้วนี่ก็คือต้นเหตุของเสียงดังนะครับนี่
ไม่ดีนี่
นกแก้วในตู้เลยตรงนี้เป็นอะไรกิ้งก่า
เต่า
อีกัวน่าแล้วตรงนี้ก็คือเต่าซูกาตัสนะครับตัวนี้
ตัวใหญ่มาก
อายุ70 ปีแล้วนะตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ยังไม่ร้อยเลยเหรอ
ยังไม่ร้อยเลยนี่แล้วก็จะมีงาน น่ารักน่ารักนี่เฮ้ยดูน้องแมวตัวนี้ดิ หน้าตาเหวี่ยงเอาเรื่องเลยนะเนี่ย นะหน้าตาเหวี่ยงเอาเรื่องเลย
ตัวนี้ทำไมมองไปนู่นน่ะ
ตัวนี้สีเหมือนกาฟิลเลย
เฮ้ยตัวนี้ทำไมพี่เลี้ยง
ไอ้ เหรอใช่เหรอ
ตัวใหญ่มาก
เอาน้องเฌอเบ็ท ตรงนี้ก็มีนกแก้วหล่อๆเต็มไปหมดเลยดู สีสันนะครับดูดิเท่มากเลยนะดูดิ ดูสีสันสดใสมากเลยนะ ข้างในดีกว่าออมเล็ตข้างในดีกว่าลูก ไปเข้าไปเร็ว ไปเข้าไปเร็ว
อย่านะอย่าจิกนะอย่าจิกนะ
นี่ โดนจิกแน่
โอ้โห
ออมเล็ตจะเข้าไปแล้วนะครับเปิดประตู ออมเล็ตกลัวๆกล้าๆนะครับ มีความตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับเข้าไป เอาเข้าไปเร็วพี่เขาเปิดประตูให้แล้วโอ้โหมาแล้วครับมาจอแล้วครับเขารู้แล้วนะครับ
ขอร้องอย่าจิกนะขอร้อง
งานนี้ ออมเล็ตจะเข้าหรือไม่เข้า เข้าไหมไม่ต้องกลัว
ใช่งั้นพ่อเอ็มเข้าไปด้วยนะ
เข้าไปด้วยออมเล็ตนำสิออมเล็ตเข้าก่อนออมเล็ตถืออาหารเลยเดี๋ยวมันหกพอดีนะเดี๋ยวไม่ได้กินนะ
พ่อเอ็มเข้าก่อนไม่พ่อเอ็มเข้าก่อน พ่อเอ็ม
ไอพี่เขาเปิดประตูให้เร็วเข้าไปพี่เขาดูอยู่ นะครับออมเล็ตเข้าไปแล้วครับโอ้โหมาเต็มเลยอ่ะมาเต็มเลยโอ้โห โอ้อย่าร้องไม่ร้องไม่ร้องดูดิ เอาเทหมดแล้วไม่ได้ให้ ร้องไห้อีกต่างหากเอาหนีออกไปแล้ว หนีออกไปแล้ว น้องน่าจะหิวมากนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนให้น้องเลยมาเต็มพ่อเอ็มเลยเนี่ย มาเป็นเพื่อนเลย เอาไงอ่ะ อันนี้เดียวไม่เจ็บหรอกดูครับเขาตอมพ่อเอ็มออมเล็ตวิ่งหนีไปแล้วออมเล็ตกลัวมากเลย ดูออมเล็ตดิอ่อนแอมากยังไม่ทันได้ป้อนเลย ยังไม่ทันได้ป้อนเลยครับหมดเรียบร้อยแล้ว โอ้ยโห ออมเล็ตเข้ามาเร็วเข้าไหมเร็ว เข้ามาสิไม่เข้าก็ออกเลยค่ะโอ้ทำเป็นรักสัตว์แต่ที่แท้ก็กลัวนี่เกาะมือพ่อเอ็มอยู่นี่อยู่นี่อีกตัวหนึ่งฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับ ออมเล็ตกลัวมากเขาบอกว่าออมเล็ตขี้ป๊อต ออมเล็ตป๊อตจังเลยฉันยังไม่ได้กินเลย ออมเล็ตอ่ะเออเนาะเออใช่ออมเล็ตขี้ป๊อตมาก ไม่เข้าเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเพื่อนจะไปละ เดี๋ยวเพื่อนไปละ ไปไปโอเค ออมเล็ต ออมเล็ตเสียตังค์ฟรีเรียบร้อยนะครับ ออมเล็ตเสียตังค์ฟรีไปแล้วนี่นะครับนี่โดนเกาะนิดๆหน่อยๆเนี่ยร้องเนี่ยมันไม่หยิกหรอกมันแค่ขามันมีเล็บนิดๆหน่อยๆเสียตังค์ฟรีไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะมีให้อาหารสัตว์น่ารักน่ารักนะครับให้อาหารนกแก้วไม่ไหว ให้ <laughs> อาหารนกแก้วไม่ไหวนะ ครับ <laughs> ออมเล็ตหา FC แล้วเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับงาน น่ารักน่ารักมีขายอาหารนะโอเค แล้วคลิปนี้พ่อเอ็มก็ตัดไว้แค่นี้แหละครับ นี่น้อง FC น่ารักมากเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไม่ได้เรื่องเลยอุตส่าห์แบบว่า ไปให้อาหารนกแก้วนะ นกแก้วไม่ได้กินสักตัว แถมยังเจ็บตัวโดนนกแก้วข่วนอีกโอ้ เอาอะไรปิดคลิปให้หน่อยเร็ว อารมณ์เซ็งอารมณ์เซ็งครับเสียตังค์ฟรีครับเสียตังค์ฟรีเสียตังค์ฟรี ออมเล็ตนี่เขาเป็นคนที่รักสัตว์นะครับแต่ก็กลัวบ้างเป็นบางทีนะครับเวลาเขาเจ็บ เนี่ยสุดท้ายเขาก็ควักเงินส่วนตัวไปซื้ออาหารมาให้นกแก้วตัวใหญ่ข้างหน้านะเพราะว่า นกแก้วตัวใหญ่มันมีที่ให้ยาวๆนะนี่ครับเขาก็เป็นคนที่รักสัตว์นะครับถ้า รักออมเล็ตก็รักสัตว์นะครับรักให้สัตว์อยู่กับเราไปนานๆด้วยนะ โอเคครับคลิปก็สนุกสนานแค่นี้เนาะใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับผมไปเที่ยวกันให้คุ้มนะครับผมโอเคอุ้ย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 